สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในสูตร สอง ตัวนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วสูตร สอง ตัวนี้ไม่มานะครับ แต่ใน สาม ตัวนี้ก็เข้านะฮะเนาะใน สาม ตัว เข้าสลับสูตรกันเนาะเออนี่ที่ผมบอกว่ามันมา สอง สูตรแล้วมันก็มาสูตรนี้นะครับนั่นแหละนะครับล่าสุดนี้ก็ไปดูกันได้เนาะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สูตร สาม ตัวนะครับก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยเนาะสูตร สาม ตัวนะครับนะโอเคนะฮะมาดูในสูตร สอง ตัว ก็งวดที่แล้วก็ไม่มาสักสูตรเนาะสูตรสองนะครับสอง หนึ่งนี่มา สอง งวดติดๆก็มาหลุดนะครับสูตรนี้ก็หลุดแต่ก็หลุดมันก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะครับเนาะอ่ะมาดูในแต่ละสูตรแล้วกันนะครับสูตร สอง หนึ่ง สอง สองนะครับแล้วก็สูตร สอง ศูนย์นะครับมาดูในสูตร สอง ศูนย์กันก่อนเลยนะครับ สูตร สอง ศูนย์ ก็หลังจากที่เข้ามานะครับสามงวดเนาะก็มาหลุดนะครับหลุดไปสามงวดเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะก็หวังว่างวดนี้นะครับจะเข้าแล้วกันนะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะก็จะออกไปนะครับในที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่นะอ่ะในสูตรนี้หลักหน่วยก็ยังมาเหมือนเดิมนะสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับหลักสิบไม่มานะครับเนาะอ่ะน่าจะเป็นช่วงที่มันหลุดนะครับก็หลุดไปสามงวดแล้วนะอ่ะขอให้เข้าแล้วกันนะครับ เข้าสามงวดหลุดสามงวดตัวนี้นะครับมาดูสูตรขั้นตอนนะฮะก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับจับมาคูณกันแล้วก็มาบวกนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แล้วก็เก้า สี่นะครับเนาะอ่ะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนนี่จะคูณนะฮะด้วยเลขคงที่ ห้ากับเจ็ดนะครับหลักหมื่นคูณสามกับห้านะครับแล้วก็หลักพันในคูณเก้าหลักร้อยคูณเจ็ดหลักหน่วยคูณด้วยห้านะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะศูนย์คูณเจ็ดก็ได้ศูนย์ใส่ศูนย์ไปเลยนะครับสอง สามเป็นหก สอง ห้าเป็นสิบ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด เจ็ด เจ็ดนะฮะเจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับก็จะเป็นที่ในหกบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกกันกับเก้าเป็นสิบสอง สองบวกกับห้าเป็นเจ็ดนะครับก็จะลดแต้มนะเจ็ดลดไปเป็นหกนะในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักสิบคูณห้ากับเก้าหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่หกนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับสี่ หกเป็นยี่สิบสี่ก็จะเป็นหกนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกกับสี่เป็นศูนย์ สูตรบอกนะครับสูตรบอกให้เพิ่มแต้มไปศูนย์ หนึ่ง สอง อ่ะงวดนี้มีโอกาสนะครับที่จะมานะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในเจ็ด กับหกในหลักสิบหลักหน่วยเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับในสูตรนี้ อ่ะเดี๋ยวจับคู่ให้นะครับเนาะมาดูในสูตรนะครับสูตรถัดไปนะก็จะเป็นในสูตรนะครับสอง หนึ่ง นะครับอ่ะเนี่ยก็ถึงมันจะไม่เข้านะครับมันก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะนะครับนี่ในที่ในเด่นเก้านะครับ นี่สี่ตัวมาหนึ่งตัว นะครับ สูตรสอง สองเหมือนกันนะครับไม่เข้านะครับก็ยังมาหลักหน่วยนี่ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะนะครับมาทั้งสี่ทั้งสามเลยนะครับในตรงนี้ สาม สี่เนี่ยอืม อ่ะมาดูว่าสองสูตรนี้มันจะชนกันไหมนะครับเนาะอ่ะในหลักหน่วย สูตรสอง หนึ่งกันนะฮะก็เอาผลในงวดที่แล้ว ก็จะเป็นนะครับในศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ นะครับ เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นเนี่ยนะฮะหลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักสิบคูณสอง นะครับแล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่สอง เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับเก้า สองเป็นสิบแปดเนาะแล้วก็สี่ สองเป็นแปด แปดบวกกับแปดเป็นสิบหกนะครับหกบวกกันกับแปดเป็นสี่ ก็จะเพิ่มแต้มนะครับเป็นห้าส่วนในหลักหน่วยนำหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่เก้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ เพิ่มแต้มลดแต้มมาสองแต้ม ในสูตรสอง หนึ่งนะครับล่าสุดนะฮะในหลักสิบก็จะเป็นในที่ในสี่กับห้า เนาะหลักหน่วยเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เข้าสองงวดมาหลุดแล้วงวดที่แล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร สอง สองนะครับ อ่ะสูตรนี้ก็เหมือนกันนะก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับผลงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีถูกแล้วกันนะครับหรือไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอชุดสรุปในคลิปถัดไปแล้วกัน นะครับเนาะ หาในหลักสิบก็นำหลักหมื่นหลักแสนนะครับคูณแปดหลักหมื่นคูณเก้าหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ เก้า สองเป็นสิบแปด สี่ สามเป็นสิบสองนะฮะแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เนาะสูตรเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่ง ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนคูณสามนะครับหลักหน่วยนี้จะคูณด้วย หลักพันด้วยเนาะหลักพันคูณเจ็ดหลักหน่วยคูณแปด ศูนย์คูณอะไรเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับสี่ แปดนะครับสี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง ก็จะเป็นหนึ่งบวกกับสองเป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะสูตรบอกลดแต้ม ล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในศูนย์กับหนึ่งในหลักสิบหลักหน่วยเป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ่ะโอเคนะครับเนาะก็ในงวดนี้นะครับก็ชนกันในสองตัวนะครับเนาะ ชนศูนย์กับหนึ่งนี่นะหรือจะเน้นศูนย์กับหนึ่ง อ่ะจับคู่นะฮะจับคู่ก็จะมีนะครับในที่ สูตรสอง หนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์แล้วก็ห้า หนึ่ง สูตรสอง สองก็จะเป็นในศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ หกชุดสูตรหกชุดก็จะได้นะครับในที่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ หก หนึ่งแล้วก็หก สองนะครับอ่ะเอาแค่สามสูตรนี้แล้วกันนะสูตรนี้มัน ยังไม่นิ่งนะครับนี่แหละก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาวล่าสุดนะฮะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรสามตัวก็ได้แต่ที่แน่ๆนั่นแหละนะครับหลักหน่วยนะครับ อ่ามีชนสามสูตรเลยเนาะอืมนะฮะ อันนี้ก็ สูตรนี้เลขวิ่งนะอ่าสามตัวมาหนึ่งตัวก็มานะก็มีศูนย์ หนึ่ง นี่สูตรนี้ก็มีศูนย์ หนึ่ง สูตรนี้ก็มีศูนย์ หนึ่งอ่าหรือจะเน้นนะครับแต่ที่แน่ๆผมว่า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยน่าจะมีนะครับในที่ในงวดนี้นะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยเฮงปังๆกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ